แต่งสวยไปฟิตเนสกันค่ะ
วันนี้เอาตัวช่วยดีๆมาค่ะ สวยและประหยัดเวลาด้วย
นี่ตัวนี้เลย
เป็นแป้งผสมรองพื้นนี้สวยและใช้จริงๆนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวไม่เชื่อ
บอกเลยทุกครั้งที่ก้าวออกจากบ้านจะต้องสวยค่ะ ทุกคนต้องท่องไว้แม้แต่วันออกกำลังกายนี่ ลงแป้งไปเลยจ้า เพื่อปกปิดใต้ตาคล้ำและรอยสิวเอยอะไรเอยหลังจากนั้นก็แบบนี้เลยปัดแก้มปัดตาจ้าเธอฉันปัดไปถึงตาเลยให้หน้าเราดูสดใสเขียนอินไลเนอร์นิดนึง ดัดขนตา แล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ จะช่วยให้ตาดูสดใสนะจ๊ะ ลิปเราใช้สองสีเลยนะคะ ทาสีนี้ก็เลยแล้วก็ blend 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 นะคะ อาจจะดูเข้มไปเนาะก็สับออกได้นะคะ แล้วก็เติมสีแดงเข้าไปนิดนึงทอสวยกรุบกรุบสุดท้ายก็ฉีดสเปรย์กันนิดนึงค่ะ เพื่อให้เครื่องสำอางติดทนยิ่งขึ้น ไปไปแต่งตัว รวบผมนิดนึงนะคะ เวลาออกกำลังกายจะได้ไม่เกะกะเนาะ นี่ลุคที่ได้วันนี้ค่ะ ถึงยิมแล้วและนี่ก็คือแสงจริงค่ะทุกคนนี่คือทุกครั้งที่กล้วยมายิมก็จะแต่งหน้าแบบนี้เบาๆนะคะ ลองไปแต่งตามกันนะ สวยเป๊ะแน่นอน